สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับคลิปดีๆมีสาระจากช่องติวฟรีกับพี่เดียนะคะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกันในแบบฝึกหัดหน้าที่ หกสิบสาม ค่ะ หน้าที่ หกสิบสาม นี้นะคะ เป็นข้อเดียวแต่ยาวมากๆเลยนะคะ โจทย์เนี่ยเขาบอกว่าให้เราทำอะไร ให้เรานำคำหรือข้อความที่กำหนดให้เติมลงในช่องว่างให้สมบูรณ์นะคะ คำที่เขากำหนดให้ก็จะมีทั้งหมด สิบ คำด้วยกัน อ่านดูก่อนเนาะ คำแรกคือใครคะ รามสูรนั่นเอง คำที่สอง มณีเมขลา ต่อมา ยักษ์ ต่อมา พญามังกร ต่อมา ฟ้าแลบ ฟ้าร้อง ฟ้าผ่า ขวานเพชร ลูกแก้ววิเศษ แล้วก็เทวดานางฟ้านั่นเองนะคะ ที่เขาจะให้เราเติมนะคะ ก็คือจะให้เติมในเรื่องนี้ค่ะ ตำนานฟ้าแลบ ฟ้าร้อง และฟ้าผ่านั่นเอง เดี๋ยวเราไปเติมกันเลยนะคะ โอเค อันแรก นาง ตืดตืดนางนี้เราจะเติมชื่อใคร หรือเติมอะไรลงไปดี นางอะไรคะ ที่เป็นตำนานฟ้าแลบฟ้าร้องฟ้าผ่า นางมณีเมขลานั่นเอง นางมณีเมฆ เมขลานะคะ เมขลา เป็นธิดา ธิดาใครคะ ธิดาของพญามังกรเนาะ เป็นธิดาของพญามังกร เจ้าแห่งสมุทรนะคะ มีแก้วมณีนะคะ มีแก้วมณีหรือลูกแก้ววิเศษ ลูกแก้ววิเศษเป็นของประจำตัว นางมักจะโยนลูกแก้วเล่นหรือเหาะมาร่ายรำกับเรา เราอะไรคะ มาเล่นกับใคร มาเล่นกับรามสูรไหม ไม่ใช่ มาเล่นกับเราเทวดานางฟ้านั่นเอง มาเล่นกับเราเทวดานางฟ้าบนสวรรค์อย่างสนุกสนาน มี มีใคร มี มีรามสูรไหมยัง ยังไม่ถึงคิวรามสูร มียักษ์ก่อนค่ะ มียักษ์ตนหนึ่ง ชื่อ อ่ะ ชื่ออะไร ชื่อรามสูร โอเค ได้คิวของรามสูรแล้ว ปรารถนาจะได้ลูกแก้ววิเศษ จึงพยายามไล่แย่งชิง นางมณีเมขลาชูลูกแก้วทำให้เกิดแสงสว่างวาบเข้าตาของรามสูร รามสูรโกรธจึงขว้าง ขว้างอะไร ขว้างอะไรที่เป็นอาวุธของรามสูร ขว้างขวานเพชรไปนะคะ ขว้างขวานเพชรใส่นางจนเกิดเสียงดังกึกก้อง แต่รามสูรไม่เคยขว้างขวานเพชรถูกนางเลย จากเรื่องราวนี้จึงเป็นที่มาของตำนานฟ้าแลบฟ้าร้องและฟ้าผ่า โดยเชื่อว่าตืดๆเกิดจากนางโยนลูกแก้ว เอ้ยโยนหรือแกว่งลูกแก้ววิเศษ แล้วมีแสงสว่างแปลบปลาบออกมา อ่ะ มีแสงสว่างแปลบปลาบออกมาแปลว่าจะเกิดเป็นฟ้า ฟ้าแลบนั่นเองนะคะ โดยเชื่อว่าฟ้าแลบเนาะจะเกิดจากนางมณีเมขลานะคะ โยนหรือแกว่งลูกแก้ววิเศษ แล้วมีแสงสว่างแปรปราบออกมานะคะ ต่อมาตืดๆจะเกิดจากเสียงเสียงลูกแก้วที่นางมณีเมขลาโยนนะคะ หรือเสียงของขวานของรามสูรนะคะ ที่พุ่งแหวกในอากาศอ่ะเสียงอะไรดีล่ะ มันเป็นเสียงใช่ไหมคะ เป็นเสียงดังนั้นมันคือเสียงของฟ้าร้องนะคะ และสุดท้ายส่วนตืดๆเกิดจากฤทธิ์ของขวานเพชรที่รามสูรขว้างใส่นางมณีเมขลาแล้วทำให้เกิดสายฟ้าพุ่งออกมาอ่าสายฟ้ามันก็คืออะไรคะ ฟ้าผ่านั่นเอง โอเค มาเรามาลองอ่านกันอีกรอบนะคะ เมื่อเติมคำเป็นที่เรียบร้อยแล้วดูซิว่ามันได้ใจความที่สมบูรณ์ไหม เริ่ม นางมณีเมขลาเป็นธิดาพญามังกร เจ้าแห่งสมุทรมีแก้วมณีหรือลูกแก้ววิเศษเป็นของประจำตัว นางมักจะโยนลูกแก้วเล่นหรือเหาะมาร่ายรำกับเหล่าเทวดานางฟ้าบนสวรรค์อย่างสนุกสนาน มียักษ์ตนหนึ่งชื่อรามสูร ปรารถนาจะได้ลูกแก้ววิเศษจึงพยายามไล่แย่งชิง นางมณีเมขลาชูลูกแก้วทำให้เกิดแสงสว่างวาบเข้าตาของรามสูร รามสูรโกรธจึงขว้างขวานเพชรใส่นางจนเกิดเสียงดังกึกก้อง แต่รามสูรไม่เคยขว้างขวานเพชรถูกนางเลย จากเรื่องราวนี้จึงเป็นที่มาของตำนานฟ้าแลบฟ้าร้องและฟ้าผ่า โดยเชื่อว่าฟ้าแลบเกิดจากนางมณีเมขลาโยนหรือแกว่งลูกแก้ววิเศษ แล้วมีแสงสว่างแปรปรับออกมา ฟ้าร้องเกิดจากเสียงลูกแก้ววิเศษที่นางมณีเมขลาโยนหรือเสียงขวานเพชรของรามสูรที่พุ่งแหวกอากาศ ส่วนฟ้าผ่าเกิดจากฤทธิ์ของขวานเพชรที่รามสูรขว้างใส่นางมณีเมขลา แล้วทำให้เกิดสายฟ้าพุ่งออกมานั่นเอง อันนี้ก็เป็นเนื้อเรื่องหลังจากที่เรานำคำทั้ง สิบ คำนี้ไปเติมนะคะ เป็นไงคะ ได้เนื้อเรื่องที่สมบูรณ์แบบแล้วนั่นเองนะคะ และนี่ก็คือหน้า หกสิบสาม ทั้งหมดนั่นเองก็จะมีแค่นี้นะคะสำหรับหน้าต่อไปจะเป็นอย่างไรนั้นกดติดตามหรือ subscribe รอไว้เลยนะคะ และสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย